ครับ ครับ ผมต่ายไทยเอเวอเรสต์ สาขาดอยหลวง จังหวัดเจียงฮายนะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมสวนป้อเฮือนนะครับ ตี้บ้านใหม่ดอนงามนะครับ มาติดต๋ามผลก๋านใจ๊งานของป้อเฮือนนะครับ ว่าใจ๊ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเฮาไปเป๋นแล้วเป๋นจาใดพ่องนะครับ ครับป้อ อันนี้นี่เป๋นจาใดพ่องครับ
2 มีด อันนี้ 2 มีดครับ
2 มีดนะครับ
กูเตี้ยถ้าบ่ได้ใจ๊อันปุ๋ยนี่ 8 มีด 9 มีดมุ้ย
อ๋อ
หม้อขนมครกเนี่ย
<laughs> อันนี้ใจ๊ทั้งปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ ครับ ทั้งปุ๋ยน้ำเลยนะครับ
ตึงสองอย่างเลยครับ
ใจ๊ควบคู่กั๋นปะ
ครับ ครับ
แต่ก่อนนี่ 7-8 มีดได้หน่อยเดียว
ครับ ครับ
อันนี้กี่มีดครับป้อ
อันนี้ 2 มีด
2 มีด อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ครับ ครับ
พ่นปุ๋ยน้ำไปตวยแล้ว ครับ นะครับ ผม ปุ๋ยน้ำพ่นไปแล้วเป๋นจาใดพ่องครับ
ก็ดีอยู่ครับ มันเนี่ย ก็เนี่ยครับ เพราะน้ำยางมันออกดีนะครับ
เปลือกก็นิ่มขึ้น ครับ เนาะครับเนาะ
ครับ
เปลือกนิ่มขึ้น น้ำยาง นิ่มขึ้น น้ำยางเพิ่มเนาะป้อเนาะ
น้ำยางเพิ่มเป๋น 10 กว่าเท่าพุ้นนะ
โอ้ อันนี้นี่เป๋นรีวิวจากผู้ใจ๊แต๊ๆ เลยนะครับ ตี้บ้านใหม่ดอนงามน่ะนะครับ ป้อเฮือนนะครับ ใจ๊แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ ของดีแต๊ๆ เฮารับประกั๋นเลย
ดีแต๊ ดีแน่ๆ รับประกั๋นนะครับเนาะ อันนี้นะ อันนี้แค่ 2 มีดนะพ่อลูก
จากแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนกว่าจะได้มอกอี้เป๋น
โอ้ เป๋นสิ เป๋นเกิ่งเดือนว่ากั๋นเนี่ย
โอ้ มันจะได้ เนาะครับ อันนี้ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ ลูกค้าท่านใดตี้สนใจ๋นะครับ สามารถอินบ็อกซ์หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตี้เบอร์ 0622627202 นะครับ ปุ๋ยเอเวอเรสต์สาขาดอยหลวงนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ